ครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับเชยเสริฐกิ่งเพชรวันนี้ผมมากับน้องเฮงเฮงนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของคุณอีกแล้วนะครับ ในการพยากรณ์ดวงชะตาในวันนี้นะครับในครั้งนี้นั้น เป็นการพยากรณ์ชะตาของชาวลัคนา ราศี ตุลนะครับในช่วง สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะวันนี้ก็จะบอกเลขนำโชคด้วยนะครับอย่าลืมฟังจนจบคลิปนะครับชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยดาวประจำตัวนั้นโคจรย้ายข้ามราศีนะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ย นะครับคือมาอยู่ราศีพฤษภดังบทกลอนโหราศาสตร์ขีดเขียนไว้ชัดเจนว่า เกษตรสุขพฤษภสมทบตุล จะมีบุญยศศักดิ์เป็นหลักฐาน ทั้งข้าวเกลือเหลือล้นพ้นประมาณ มีถิ่นฐานบ้านนาและลาโพ ฉะนั้นแล้วเนี่ยชาวลัคนาราศี ตุลนั้น ต้องบอกว่าการเงินของคุณนั้น มีโอกาสดีๆมากขึ้นแน่นอนนะครับ แล้วก็ดาวพฤหัสบดีเนี่ยก็ทำมุมตรีโกณเข้าไปหาดาวการเงินดาวการเงินคือดาวพระอังคารแม้ไปอยู่ในเรือน ธาตุลมตรงนั้นนะครับ บางครั้งเนี่ย อาจจะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าดาวศุกร์ก็ยังเป็นมรณะชาวลัคนาราศีตุลนั้นนะครับ ดาวประจำตัวเนี่ย โคจรโดดเด่น กำลังแห่งสติปัญญากำลังแห่งจิตใจนั้นจะมีมากขึ้น นะครับแต่ นะครับจะมีภาวะเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งบ้างนะครับให้คิดบวกมองบวกเข้าไว้รับกระแสของพฤหัสบดีที่ทำมุมตรีโกณต่อดวงชะตา มันหมายถึงว่าจิตใจคุณจะแข็งแกร่ง นะครับหากคุณคิดบวก มองโลกบวกบวกนะครับเกิดสิ่งบวกบวกเพราะดาวเจ้าเรือนสุภะนั้นโคจรร่วมตัว นั่นหมายถึงว่าถ้าคุณโฟกัสคุณทะเยอทะยานคุณวางแผนคุณมีเป้าหมายในกิจกรรมบางอย่าง มันจะลุล่วงได้มันจะสำเร็จได้จะมีเรื่องราวให้คุณคิดในเรื่องของ อนาคตมากขึ้นทะเยอทะยานมากขึ้นคิดในเรื่องของขั้นตำแหน่งหน้าที่การงานการเติบโตต่างๆมากขึ้น ดาวยังบอกอีกอย่างหนึ่งว่าจะมีบางสิ่ง นะครับมากระทบจิตใจมากระทบอายตนะ ภายนอกของคุณคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ ทำให้คุณนั้น ได้ทบทวนตัวเองมากขึ้น ในสิ่งต่างๆนะครับเหมาะทบทวนตัวเองวางแผนพัฒนาตัวเองเพราะดาวปัญญายังโคจรโดดเด่น เอาคำพยากรณ์ตรงนี้ไปล่อจิตใจสร้างโอกาสสร้างสิ่งต่างๆที่ดีรับแรงเอื้อมของดาวพฤหัสบดีที่โคจรเล็งไปที่ เรือนลาภะ ทำมุมตรีโกณต่อลัคนานะครับจะได้อิทธิพลที่ดีนะครับเพราะนั้นแล้วคุณต้องเข้าหาบัณฑิตเข้าหาผู้รู้เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่อ่อนน้อมเข้าหาเกิดสิ่งที่ดีต่อดวงชะตา Connection เครือข่าย ยังจะมีคนที่จะพึ่งได้ช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ หรือบุตรบริวาร นะครับคนใกล้ตัว คุณเปิดใจนะครับจะมีคนพร้อมสนับสนุนช่วยเหลือหรือให้คำปรึกษา มีโอกาสได้ connection เครือข่ายที่เป็นบัณฑิตหรือเป็นผู้รู้อยู่ใกล้ตัว พยายามเรียนรู้ศึกษาให้มากเครือข่ายจะนำสิ่งใหม่ๆนำองค์ความรู้ใหม่ๆหรือต่อยอด ความคิดของคุณได้นะครับดาวศาสตร์ชาติไปเป็นปุตตะนั่นหมายถึงว่าเครือข่าย ก่อโปรเจกต์ก่อไอเดียให้กับดวงชะตา และจะนำลาภผลมาให้กับดวงชะตา ถ้ามีเครือข่าย connect ต่างๆติดต่อมากมายนะครับจะเป็นผลดีให้กับคุณในช่วงนี้ นะครับในระยะยาว เพราะเล็งมาที่เรือนลาภะด้วยสำหรับดาวพฤหัสบดีตรงนี้ ในด้านของการเงินนั้นนะครับ ดาวการเงินนะครับโคจรเป็นจุดสุภะนะครับ นะนั่นต้องบอกว่าการเงินไปอยู่ในเรือนพุธพุธไปอยู่ในเรือน ศุกร์ นั่น มีโอกาสที่จะมีรายจ่ายไปกับสิ่งที่เคยสร้างเคยก่อไว้ในอดีตกับต้องจับจ่ายออกไป นะแม้กระทั่งรายจ่ายไปกับ สุขภาพการเดินทางหรือแม้กระทั่งรายจ่ายอะไรบางอย่างที่มันเป็นเกี่ยวข้องกับสุขภาพไม่ทางตรงก็ทางอ้อมที่จะเข้ามาสู่ดวงชะตาตรงนี้ แต่ดวงบอกว่าดาวการเงินไปอยู่ตรงนั้นนะครับความเจริญต่างๆทางการเงินก็ย่อมเกิดขึ้นเช่นนักค้านักขาย นักการตลาดท่านที่ทำธุรกิจออนไลน์ไม่มีหน้าร้านตรงนี้ยังจะเป็นไปในทางที่ดีได้ ดาวประจำตัวยังไปร่วมกับดาวเจ้าเรือนลาภะ แล้วร่วมกับดาวราหู ความคิดที่จะทำอะไรแปลกใหม่นั้นเกิดขึ้น หรือคุณยังจะมองไปถึงโปรเจกต์ใหม่หรือว่าจิตใจคุณจะโฟกัส ไปกับรายได้หรือลาภผลที่จะเกิดขึ้นกับคุณคุณจะพยายามมองหาช่องทางในการทำมาหากิน นะครับมากขึ้น นะแล้วก็มีโอกาสเดินทางระยะสั้นๆนะบางครั้งเนี่ยบอกว่าติดโควิดเดินทางไม่ได้นะอาจจะได้เป็นลักษณะเดินทางระยะใกล้แล้วบ่อยขึ้นก็ได้นะครับคือในดวงเป็นลักษณะที่ว่าจะมีเรื่องให้ร้อนที่นั่งร้อนที่ร้อนทาง นะครับแล้วก็ดวงบอกว่าต้องระวังของส่วนตัวหาย ช่วงนี้มีโอกาส ที่จะมีโชค เช่นเลขบ้านเลขรถออกสลากหรือเลขอะไรต่างๆเกี่ยวกับตัวคุณเลขอายุพศเกิดคุณเลขเกี่ยวกับตัวคุณนั้นออกสลากหรือคุณจะถูกหวย นะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะครับเลขจะอยู่ใกล้ตัวคุณหรือเป็นเลขเกี่ยวกับของเสียหายนะครับ ของเสียหายอายุคนป่วยอายุคนแก่ใกล้ตัวหรืออายุคนเจ็บป่วยอายุคนตาย นะครับเลขเกี่ยวกับอุบัติเหตุเช่นรถพังรถเสีย รถเกิดอุบัติเหตุหนักๆเอามาซื้อนะครับเป็นเลขนำโชคให้กับดวงชะตา ดวงดาวยังบอกอีกอย่างหนึ่งว่านะครับ ช่วงนี้นั้นนะครับถ้าหลงอะไรมันจะหลงมาก นะครับไปศึกษาอะไรก็จะศึกษามากถ้าไปศึกษาที่ดีเอาจิตไปวางไว้ที่ดีๆจะเกิดสิ่งที่ดีมากเพราะดาวประจำตัวร่วมราหู นั่นหมายถึงว่า คุณนั้นนะครับทำอะไรจะทำจริงจังในช่วงนี้หรือว่ามันถ้าไปได้ไปศึกษาอะไรก็ศึกษาจริงจังเอาสิ่งตรงเนี้ยนะครับไปมัวเมาในสิ่งที่เป็นประโยชน์จะเกิดสิ่งที่ดี นะครับ ช่วงนี้ยังบอกอีกอย่างหนึ่งว่า คุณจะมีเหตุการณ์ให้ไปตามใจตามความอยากมากขึ้น นะครับเช่นอยากทำอะไรใครมาจะขัดใจหน่อยไม่ได้นะครับนะต้องระวังอารมณ์ให้ช่วงนี้ให้ดีนะครับชาวลัคนาราศี ตุล อีกอย่างหนึ่งนั้นในเรื่องของความรักความรักมีโอกาสเจอรักลับๆรักที่ต้องปกปิดซ่อนเร้น นะครับหรือรักที่เปิดเผยไม่ได้หรือมีใครบางคนที่คุณถูกตาต้องจิตต้องใจแต่มันลงเอยกันไม่ได้ ดาวความรักนั้นเป็นจุดตรงนี้นะครับปรึกษาคู่คู่ก็จะก่อความเจริญหรือคู่ของคุณจะวางแผนซึ่งความก้าวหน้า หรือว่ามาข้องเกี่ยวกับความก้าวหน้าของคุณหรือตัวคุณกับคู่วางแผน คุยในเรื่องของอนาคตบางอย่างนะครับหรือมีเป้าหมายบางอย่าง ร่วมกันนะครับตรงนี้ก็ได้ นะคู่ก่อความเจริญไม่ด้านงานก็ด้านเงินนะครับหรือช่วยเหลือในกิจกรรมบางอย่างหรือขอความช่วยเหลือใดๆมีโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือหรือมันแปลว่าคู่กับคุณนะพยายามศึกษาคุยกันที่จะศึกษาเรียนรู้อะไรใหม่ๆหรือกำลังที่จะ มีโอกาสได้ทำบุญร่วมกันอย่างนี้ก็ได้ ช่วงครึ่งเดือนหลังนี้มีโอกาสได้ทำบุญปฏิบัติธรรมถือศีลภาวนาหรือว่ามันแปลว่า ข้องเกี่ยวกับกิจกรรมศาสนาก็ได้นะครับหรือท่านใดวางแผนจะไปเรียนรู้ไปศึกษาอะไรนั้นนะครับจะเป็นประโยชน์ ให้กับคุณในอนาคต นะบางครั้งนั้นนะครับ ดาวเนี่ยจะเอื้อให้ดวงชะตาเนี่ย งานหนักขึ้น เหนื่อยขึ้นหรือว่ามีเรื่องจุกจิกบางอย่างเรื่องงานนะครับบางท่านจะมีการจัดการ หรือพยายามจัดการอะไรบางอย่างเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรือไปยุ่งเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ นะครับ ดาวยังบอกอีกอย่างหนึ่งว่านะครับจะมี เหตุการณ์ให้ เสียเงินไปกับการทำบุญหรือเสียเงินไปกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่ามันแปลว่าถ้าคุณทำบุญเนี่ยนะครับในช่วงนี้เนี่ยมันจะเป็นปัจจัยเกื้อหนุนให้การเงินการทองของคุณดีขึ้น นะครับในอนาคตนะครับ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับชาวลัคนาราศีตุลสวัสดีครับ